เฮงๆพรุ่งนี้รวยๆครับชอบเบอร์ไหนครับ นี่486นี่เลขนี้สวยนะครับ486นะครับวันนี้มีลุ้นครับ
พี่ตรงหยิบคู่
แป๊บเอาคุณนายสะอาดมาเนี่ย เชิญก่อนคุณนายสะอาด หยิบดวงหน่อย
ใครจะหยิบก่อนเลย
ฮะ
ทุกคนอยากให้แม่หยิบให้ครับตอนนี้
ตรงๆหยิบ
คือทุกคนอยากให้แม่หยิบให้ครับเพราะว่าแม่ถูกทุกงวดครับแม่หยิบเลขไหนคือถูกเลขนั้น
อืม
รอดูได้เลยครับว่า
วันเกิดพี่ตรงไงพี่ตรงก็หยิบดิ
โอ้โห
มันไม่มี 27 ไม่มี
เออโอ้เรา72ไงครับพ่อนี่อ่า
เอาไปเลย 72 ไหน
อ่า
เออ
เนี่ย
ของ
เออเลขสวยด้วย
หยิบ มาโชว์ดิหยิบมาโชว์ดิ
151772นี่30 ล้านใช่ไหมครับพ่อ
30 ล้านเอาไปเลย
โอ้ยเลขเบิ้ลเหรอพี่ตรง 772
ใช่ครับ 772
เอาเลยเอาลุ้นอยู่คนละ2 ชุดมา
วันพรุ่งนี้วันอะไรวันที่16แล้วเหรอ
พวกนี้ไงหวยออก
เออพรุ่งนี้หวยออก
พวกนี้ไง คนละหวย คนละดวงใครจะแม่น
โอ้โหโอ้โห
เพราะว่าคนที่จะได้30 ล้านนู่นน่ะนั่งอยู่นู่นน่ะ <laughs> เร็วดวงใครจะแม่นเร็ว
ทำไมมีแต่86วันเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
86นี่เลขดัง
อื
โอ
ม
้
อ้าว
นี่ไง โทรศัพท์เรา
อ้าวคุณนายอ้อยคุณนายอ้อยคุณนายสะอาดถูกหวยบ่อยนะครับแต่ไม่เคยซื้อ
ไม่เอาไม่
<laughs>
ลอตเตอรี่บางทีผมซ่อนอยู่ในรถเนี่ย ผ่านไปเป็นอาทิตย์เขาเอามาตรวจถูกรางวัลที่5เฉยเลย
โอ้โห
ว่าเอาเลขเบิ้ลเลยเนี่ยอ่ะสองอันเอาให้เกียรติ
โอ้โ
ในคุณนายสะอาดเลข
เลย
ห
ให้เกียรติเลยเลขเบิ้ลเลยว่ะ3377เนี่ย
ใน
โอ้โห
เลข 77ใช่ไหม
อืม
นี่ 933ทะเบียนรถเบนซ์นั่นเนี่ยสวยด้วยเนี่ย
โอ้โห
อืม
รถเบนซ์
อ๋อเหรอเออว่ะ
เอาตรงอีกชุดนึงเอาดิ
อ่ะ ผมเอานี่ครับ686
เลขดัง
นี่อ่าโอเคครับโอเค
686 เบสลูก
ไม่เอาพี่ตรงเลือกเลย
นี่ก็
อ้าวแม่ครับให้แม่เลือกให้เบส
ไม่เอาเลยใช่ไหม
ไม่เอาเดี๋ยว
ไม่เอาก็ไม่เอา
นี่เรียกอย่างนี้เลยเบสเนี่ยจับไปเลยเนี่ยหนึ่ง ไป
ไป
ตัวเดียวกันหรือเปล่าโอ๊ยไม่เอาไม่เอาตัวเดียวกัน
เอา ถ่ายไว้สรุปถูกที่แม่หยิบเมื่อกี้สรุปถูก30 ล้าน
เอาไปพี่ตอง
เอาแม่
โอเค
แม่หยิบอันนี้หรือเปล่า
จบข่าว เฮงเฮงรวยรวย
แม่หยิบอันนี้หรือเปล่า
เฮงเฮงรวยรวยพรุ่งนี้
โอ้สาธุครับพ่อสาธุ
มันตัวเดียวกัน
ดวงใคร
ครับพ่อ
นะเนี่ย
ดวงมันนะครับ
อืม
เออ